มาโลดี สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่กรุงเทพเริ่มมีอากาศหนาวนะคะ ก็ทุกคนค่อนข้าง happy ที่จะใช้ชีวิตนอกบ้านกันนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้อของกันเพื่อเข้าไปทำปาร์ตี้กันอีกนอกบ้าน โอเค สิ่งที่เราต้องซื้อนะคะ ก็จะมีเป็นพวกผัก ผักที่กินกับ burger ก็จะเป็นพวกผักกาดแก้ว อยู่ไหนล่ะเนี่ย เจอผักกาดแก้วแล้วนะคะ มีแบบเดียว เราก็จะเลือกหน่อย อันนี้แล้วกัน ของเยอะมาก ขอโทษที ช้อปปิ้งเก่งไปหน่อย ถ้าซื้ออันนี้ไปใส่ burger โดนตีตายแน่ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังมาเลือกเนยนะคะ จริงๆเนยตัว President เนี่ยอร่อยมากเลยนะ เป็นเนยที่เดียชอบมาก แต่ปัญหาก็คือจะเอาเนยเค็มเนี่ยมันดันมีแต่เนยจืดเนี่ยละสิอ่ะนะคะ Chubby Chef เจ้าเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ Chubby Chef
ถ่าย vlog มาสละ
<laughs> อย่าให้น้องพูดบล็อกมัส
วันนี้เราจะมีอ่าเป็นเป็น burger night นะคะอันนี้เป็น
ว้าว burger night อันนี้คือ burger แป้ง burger bun นี่คือทำเองนะคะ พูดเลยทำเองทุกอย่างเลยข้าวโพดโอ้โห
ข้าวข้าวโพดไม่ได้ปลูกเองแต่ว่าถักเปียค่ะ
ถักเปียเขาถักเปียตอนแรกถ้าเป็นเดียก็คือดึงเปียออกแล้วก็ไอ้นี่ไปละ
อ่าใช่
แล้วก็เนี่ยอันนี้นะคะ อันนี้เป็นเอ่อพอดี Chubby Chef เปิดร้านโดนัทนะคะ ชื่อ ยู เอฟ โอ โดนัทนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่เอามาให้ชิมกันนะคะ ว้าวน่ากินมากอ่าไหนอันนี้คืออะไรคะเชฟ
อ่า เป็น patties ค่ะ เป็นเนื้อ
แพตตี้
patties ค่ะ
พาที่
patties ค่ะ
พาปารีส
อืมช่างมันค่ะ ก็คือหมูกับเนื้อจ้ะ
เอาหมูกับเนื้อหมูกับเนื้อว้าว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 เบเกนพร้อม
แปะลงไปนะคะ
อันนี้ทอดกินกันเองนะคะ
อันนี้คือหนาจัดเลยอ่ะ
เชฟลาลานานะคะกำลังหั่นมะเขือเทศนะคะ วันนี้เชฟลาลานาเข้าครัว
ต้องบอกว่าให้ทำให้ได้ เอ่อ ครึ่งเซน ยากเกินไป
ว้า
เออ
อ่าพี่ต่ายจะทำให้เจี๊ยบนิ้วขาดหรือเปล่าคะเฮ้ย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 ไหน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 
นี่
เบเกน
นี่แหละ ได้ละ
เฮ้ยน่ากินมากเลย
แล้วเดี๋ยว
เชฟ
yes
ลงแล้วเหรอคะว้าวอันนี้ลงหมูหรือเนื้อคะ
หมูและเนื้อ
ว้าวไส้กรอก
ไฟต้องเพิ่มไฟหน่อยเนาะตรงนี้เนาะ
เออไฟไม่แรงเลยอะเจ๊ไฟไม่แรงเลย
ไม่ใช่ไฟถ่านนะ ไฟอ่ะ
<laughs>
<laughs> หมายถึงไฟอ่ะ
โอ้ยอันนั้นเนื้อของหนองสินะ
อือฮึ
อืม
อือฮึ
เฮ้ยสุกแล้วเหรอ
ฉันปิ้งมาตั้งแต่เธอ
ไปให้อาหารปลา
อ๋อนี่ไปให้อาหารปลากันมาเหรอคะ
ใช่คลายเครียด
อืม นี่ค่ะเอาไปเสิร์ฟให้พี่หน่อยจ้ะ
ได้เลยค่ะเชฟ
เราก็ไปเลือกชีสของตัวเองมานี่คือ
ว้าว
มิ้นมิ้นมิ้น
แฟงกะเพรา เฮ้ยล่อด้วย burger หมาเดินมาอุ้ยยังไงอุ้ย ต่อไปนะคะโอ้โห โอ้ยจะเป็นจานข้าวโพดหนักมากหนักนะเชฟ ว้าว มาแล้วจานของมาโลมาแล้วพร้อมกับชีสสองสีเลยไม่ต้องเลือก
พี่เฟนผอมลงมะเนี่ย
เฮ้ยพี่แฟรงค์ผอมลง หวายไฟแรงจุงเลย
นี่ของฟุก โอเคเออเอา
ไม่มีไข่รอบนี้ไม่มีไข่
โอ้
วู
เฮ้ยแชมป์แชมป์อย่าลงน้ำนะแชมป์
้
แล้วก็ไปเลือกผักในบ้านเองเนาะ
เอ้ยเรียบร้อย ก็เราจะมีใส่เบคอนนะคะหนึ่งชิ้น ต้องเบคอนสองชิ้นเลยเราโลภ
โคตรโคตรโหดอะไร
ชิ้น อันนี้หนึ่งชิ้น แล้วก็ผัก แล้วก็ ใส่ซอสเพิ่มหน่อยเพิ่มความรสชาติ อ๋อลืมพริกเกิลได้ยังไง
ไอ้เนี่ย นี่นี่ค่ะซอสที่นี้ขอบคุณค่ะคุณลงมามาเลยค่ะ โอ้
มาเสร็จแล้วก็โปะอันนี้เข้าไป เราก็จะได้ โอ้ว้าว
อ่า
ทุเล่
อืม
ชิมแล้วนะกินแล้วนะ มา
ใช่ใช่ใช่ชอบไหมอาเจี๊ยบชิมให้หน่อย
อื มอืม
คำใหญ่ไปไหมคะ
อืม อร่อยมาก
ฟุกกินโดนัทชิมโดนัทกันนะ พี่ละละนาถามของละละนานะคะ
หมาเต็มบ้านเลย มีแต่คอกี้เต็มไปหมดเลย คอกี้คนนั้นนี่คือ <laughs> เฝ้าสุดๆ
ใส่เสื้อสีเดียวกับฟุกด้วย เอามา
ไอไอ
ตรงตรงนั้นน่าจะจุดเข้มข้นเหมือนกันนะ
ใครจะกินไอไอ
คนคน
อยู่ไหนนะมาไอไอ
<laughs>
ยังมาสะบัดนิดนึงพี่
อู้
เต็มจนเต็มจน
ไฟแรงมากค่ะไฟแรงมากค่ะเชฟ
โอ้คนระแวงมาก
โอ้เชฟ
บีบออกแล้วค่ะ บีบออกแล้วค่ะ
โอ้เชฟไฟแรงมากค่ะเชฟ คุณคิดว่าคุณจะทำทันในสิบนาทีนี้ไหมหรือเปล่าคะ
เอ่อ ดูแล้วน่าจะทันนะคะ
โอเคค่ะ
หมดแล้วจ้า
อ้าว ไม่มีเงาแล้วเพราะมีแฟลช <laughs> วันนี้เชฟเชฟลาลานานะคะ จะโชว์การทำบ๊วย
มะเขือเทศบ๊วย
เออมะเขือเทศบ๊วยนะคะ
จะสดชื่นมากนะคะ
สูตรความลับของบ้านนี้นะคะ
ที่ไปได้มาจาก Workpoint
อืม
นี่ยัดเข้าไป
เราก็แค่เอามะเขือเทศมาหนึ่งอัน
ใช่ เออแล้วก็บ๊วยเค็มมา
บ๊วยเค็มมาแล้วก็ฝานบ๊วยเค็มเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ยัดเข้าไปนะคะแล้วก็รอน้ำจากมะเขือเทศซึมไปที่บ๊วยนิดหน่อยให้ชุ่ม
จะเค็มๆหวานๆสักพักหนึ่งนิ้ว
ๆอือหือ เชฟ อะไรก็ได้ระวังมือหน่อย มีดกับมือคุณไม่โอเค อ่านี่อ่าอืม อืม ที่บ๊วยเค็มนี่ไม่ใช่เพราะบ๊วยนะคะเค็มเพราะมือ อืม เสียวมือแล้วนามากเลยมันจะกลายเป็นแบบฉากฆาตกรรม
เลือดสาด
ที่ออน YouTube ไม่ได้ <laughs> ติดเหลือง
ติดเหลืองติดเหลือง ไม่เป็นไรเรามีหมอ
หมอเนี่ยแหละจะมือมือฉีกเอง ต้องให้หมอหมาเป็นคนทำแผล
มีมาโล เออ มาโลนี่เย็บแผลสวย
แน่นอน
เออ
<laughs> หมอผิวหนังเขาไม่ค่อยได้เย็บแผล อืม นี่นะคะต่อไปนะคะเราก็จะหั่น มะเขือเทศนิดหนึ่งไม่ขาดนะคะ
ไม่ค่ะขึ้นเลย อันนี้มันใหญ่หน่อย
ยัดเข้าไปเค็มๆหน่อย
ไป เออ เอาเลยค่ะ
อ้าวหิวแหละทุกคน
เอาคำมาแบกมาดิ ให้มันละลาย
เอออยากกินคามองแบร์เอาคามองแบร์คำอันนั้นด้วยกินด้วยกันกินด้วยกินด้วยสองอันเลยอันนั้นอะไรแอมมังเทลเหรอ
อันนั้นด้วย
วันนี้ก็จบไปอีกหนึ่งวันแล้วนะคะกับการปาร์ตี้ แอบดูหน่อยคุณหมอคุณหมอรุ่ง <laughs> จบไปแล้วนะคะกับการปาร์ตี้ outdoor ของเรานะคะในวันนี้เนาะ เหลือนิดหน่อยพอดีวันนี้เตรียมมาเยอะไปหน่อยเพราะคราวที่แล้วหมดเกลี้ยง เดี๋ยวเราเก็บไว้กินได้นะคะและเดี๋ยวเราก็จะปิดจบกันเหมือนเดิมที่ Minecraft <laughs> เจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย